สวัสดีครับผมนายแพทย์ศักดิ์ชัย ผมเป็นเจ้าของแบรนด์อาหารเสริม TERT-Q ซึ่งเป็นอาหารเสริมบำรุงสุขภาพ ก่อนที่จะมีแบรนด์อาหารเสริม TERT-Q เนี่ยผมก็มีคลินิกตรวจรักษาคนไข้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งคลินิกประสบสำเร็จและมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมาก และด้วยความที่ตัวผมเองก็ทานอาหารเสริมอยู่แล้ว เลยคิดว่าถ้าเราได้ผลิตอาหารเสริมที่มีคุณภาพมาตรฐานให้กับลูกค้าในคลินิกของเรา ก็คงจะดีไม่น้อย จึงเป็นที่มาของการเริ่มต้นทำแบรนด์ TERT-Q ตอนนี้ลูกค้าที่คลินิกก็ให้การตอบรับ จนต้องมีการเพิ่มกำลังผลิต ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าด้วยวิชาชีพของเราเอง การคัดเลือกโรงงานมีความสำคัญมาก เพราะหากเลือกโรงงานที่ไม่มีมาตรฐาน ไม่มีคุณภาพ ก็อาจจะกระทบต่อวิชาชีพ รวมถึงธุรกิจของเราได้ จากการเยี่ยมชมหลาย ๆ ที่ก่อนที่เราจะตัดสินใจกับทาง LifePlus เพราะเรารู้สึกประทับใจตั้งแต่แรก จากการที่เราได้พูดคุยแนวทางผลิตภัณฑ์กับที่ปรึกษาด้านการขาย ซึ่งมีความรู้และให้คำแนะนำดีมาก พอหมอได้เข้าเยี่ยมชมรายการผลิตก็รู้สึกว่ามั่นใจว่าโรงงานนี้ที่เราอยากจะร่วมงานด้วย ทั้งในเรื่องความสะอาดมาตรฐานและกำลังผลิตที่ดูแข็งแรง ธุรกิจของเราคงหมดปัญหาในเรื่องของคุณภาพ และคงหมดปัญหาในเรื่องของการผลิตไม่ทันตามกำหนด นอกจากนี้หมอยังได้ประทับใจกับทุกทีมที่ได้ร่วมงานกัน ไม่ว่าจะเป็นทีมงานออกแบบที่ออกแบบผลิตภัณฑ์ ให้หมอได้อย่างถูกใจมาก ทีมงานพัฒนาสูตรที่มีความเชี่ยวชาญ คอยแนะนำสารสกัดที่มีคุณภาพ ได้ตรงกับฟังก์ชันที่เราต้องการ และที่ประทับใจมากคือคอร์สต่างๆ ที่ LifePlus มอบให้ ทั้งคอร์สการตลาดและคอร์สการทำโฆษณา เรียกได้ว่าเปิดโลกให้กับเราเลย นอกจากนี้เรายังได้เรียนรู้กับโค้ชระดับประเทศทำให้หมอรู้สึกว่าการเลือกโรงงานที่ดีจะทำให้เรามีความสุขมาก เพราะบริษัทที่นึกถึงลูกค้าแบบนี้คงมีไม่มาก สุดท้ายนี้หมอขอแนะนำเลยว่าใครกำลังจะมองหาโรงงานรับผลิตอาหารเสริมและครีม ไม่ต้องลังเลเลยครับ ต้อง LifePlus ที่เดียว หมอพบแล้วว่าดีจริง จึงอยากให้ทุกคนได้สัมผัสครับ ขอบคุณครับ